สนับสนุนโดยไทยประกันชีวิต คั่วกลิ้งปลาแมคเคอเรลจากสามแม่ครัว ท่อ พี วี ซี ท่อน้ำไทยคุณภาพคุ้มราคา
สวัสดีครับผู้ชมครับกลับมาพบกับรายการ Money Go Round กับผมวีระ ธีรภัทร พร้อมด้วยทีมงาน Now ยี่สิบหก วันนี้วันศุกร์เพราะฉะนั้น Money Go Round จะเป็น Special Money Go Round รวบรวมคำถามแล้วก็ความเห็นคุณผู้ชมมาตอบกันแบบสนุกสนานเพลิดเพลินช่วงที่สองกับช่วงที่สามของรายการ วันนี้ สำหรับคุณผู้ชมที่ชมรายการสดอยู่ในขณะนี้ มีเฮครับ อาทิตย์ที่แล้วมีคุณผู้ชมส่ง เอส เอ็ม เอส มาประมาณครึ่งชั่วโมงที่จัดรายการเนี่ย อุ่นหนาฝาคลั่ง นะครับเพราะฉะนั้นผมเลยตัดสินใจว่าอาทิตย์นี้ แจกต่ออีกครั้งหนึ่ง เรื่องเล่าจากมหากาพย์มหาภารตะ สี่เล่มจบครบบริบูรณ์ราคา สามพัน บาท เอส เอ็ม เอส ช้าๆชัดๆนะ ชื่อ นามสกุลแล้วก็จังหวัดที่ดูแค่นั้นไม่ต้องเขียนอะไรอย่างอื่นที่ยงที่อยู่ไม่ต้องใส่มาเพราะยังไม่รู้ว่าคุณจะได้หรือเปล่าเสร็จแล้วเมื่อผมเลือกใครเหมือนกับคนที่ผมเลือกเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยนะครับอาทิตย์ที่แล้วคุณสมชายเมธาวิชัยวิกุลวีกุลชัยจากเชียงใหม่ อะไรอยู่แถวอมอะไรศพอะไรอมก๋อยอมเกยอะไรเนี่ยนะเออแม่เฮียแม่เฮียอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่เนี่ย ผมส่งไปแล้วนะครับประมาณวันจันทร์วันอังคารนี่ท่านจะได้ส่วนท่านที่ชมวันนี้มีเวลาจนถึงหกโมงครึ่งชั่วโมงเนี่ยนะครับส่ง เอส เอ็ม เอส แค่ชื่อนามสกุลแล้วก็จังหวัดที่ท่านดูแล้วผมจะเลือกส่งไปให้ท่านวันจันทร์จะมาประกาศว่าใครได้หนังสือชุดนี้ไป ส่วนข่าว ธนาคารกลางยุโรป ทำสามอย่างหนึ่ง ลดดอกเบี้ยนโยบายจากร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์ห้า เป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลย มากู้แบงก์ธนาคารกลางยุโรปที่ใช้ดูยูโรโซนเงินยูโรไม่ต้องเสียดอกเบี้ยเลย นอกจากนี้ก็ คิดดอกเบี้ยกับธนาคารพาณิชย์ที่เอาเงินที่เหลือมาฝากที่ธนาคารกลางยุโรปเดิมเนี่ยคิด ศูนย์จุดสาม ตอนนี้คิด ศูนย์จุดสี่ เพราะฉะนั้นคือไม่อยากให้มาฝากเงินให้ไปปล่อยสินเชื่อสุดท้ายคือเข้าไปซื้อตราสารหนี้ทั้งภาครัฐและเอกชน เดือนละจากเดิม หกหมื่น ล้านยูโรเป็น แปดหมื่น ล้านยูโร บนสถานการณ์ที่อัตราเงินเฟ้อ ในโซนยูโรโซนเนี่ยยังติดลบอยู่ อัตราการขยายตัวทางด้านเศรษฐกิจต่ำประเด็นก็คือว่าไอ้ที่ทำเนี่ย มันเป็นมาตรการชนิดที่เรียกว่า ยอมจำนนต่อสภาพเศรษฐกิจที่มันแบบว่าไม่ขยายตัว ก็ต้องหาทางอัดฉีดคราวนี้เขาไม่กลัวที่ลดดอกเบี้ยต่ำทำดอกเบี้ยติดลบอัดฉีดเงินเข้าไปเพราะว่าอัตราเงินเฟ้อมันต่ำมาก นะแต่มันจะได้มรรคได้ผลนำไปสู่การลงทุนสู่การขยายตัวทางเศรษฐกิจตามที่เขาคาดหมายประมาณการหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะ แต่ว่ามันมีผลนะทำให้เกิดการกระเพื่อมของค่าเงินยูโรตลาดหุ้นในยุโรปราคาทองคงทองคำเนี่ยสะบัดไปสะบัดมากัน จะมีความเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้เยอะ นะท่านก็สดับตับฟังแต่ว่าจับประเด็นหลักให้ได้ว่าอันนี้เป็นมาตรการที่เรียกว่าอยู่นอกตำรานะครับ ส่วนเรื่องที่เขาคาดหมายกันคือว่าอยากจะให้อัตราเงินเฟ้อเนี่ยอยู่ประมาณสัก สองเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ยังทำไม่ได้อัตราการขยายตัวทางเศรษฐกิจของกลุ่มยูโรก็ยังถือว่าต่ำอยู่ แต่สำหรับในบ้านเรานะเนี่ยประธานธนาคารกลางยุโรปนะ มาริโอดากรีเออดรากี้นะเคยเป็นผู้ว่าการแบงก์ชาติอิตาลีเนี่ยเขาก็บอกเนี่ยช่วยสร้างความแข็งแกร่งฟื้นตัวช่วยเร่งอัตราเงินเฟ้อกลับอยู่ระดับเป้าหมายแล้วก็ว่ากันไป ส่วนใครที่จะเติมน้ำมัน ไปเติมซะเย็นนี้พรุ่งนี้ขึ้น ขึ้นลิตรละหกสิบสตางค์ ส่วนจากก่อนหน้านี้ราคาน้ำมันมันขยับขึ้นก็เนี่ยแหละโดยเฉพาะราคาน้ำมันเบนซินนี่ขึ้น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 ช่วงที่ผ่านมาดีเซลก็ขยับขยับนี้ขึ้นหมดเลยทุกตัวเลยนะอาจจะมีบางตัวที่ที่ชดเชย อี แปดสิบห้า นั้นขึ้นแค่สี่สิบสตางค์ต่อลิตรแต่ก็ยังถือว่าไม่สูงมากยังอยู่ในภาวะที่พอทน ส่วนอีกเรื่องหนึ่งอันนี้ผมว่าน่าสนใจ คือเขาไปทำการรวบรวมนะสถาสถาบันวิจัยของนิตยสาร Economist ของอังกฤษเนี่ยเขาไปทำการรวบรวมเลยว่า ประเทศต่างๆเมืองต่างๆในโลกนี้ เมืองไหนมันถูกมันแพง ดูอันดับที่เขาจัดมาดิครับ อันดับหนึ่งที่ไหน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 สิงคโปร์ สอง ซูริกที่สวิตเซอร์แลนด์สาม สามไหนวะ ไม่รู้อยู่ไหนละนะ ฮ่องกงฮ่องกงเนี่ยนะนะสี่ก็เนี่ยแหละเจนีวาที่สวิตเซอร์แลนด์ห้าปารีสหกลอนดอนเจ็ดนิวยอร์กแปดโซลอะไรเนี่ยมันมีหลายๆประเทศรวมๆกัน ประเทศไทยผมไม่รู้ว่าอยู่ในลำดับไหนแต่ประเทศที่ค่าครองชีพต่ำมากๆเนี่ยรู้สึกจะเป็นสองประเทศนะ แต่โทษเมืองนั้นนะมุมไบ อินเดีย บังกะลออินเดียลูซาก้าในประเทศแซมเบียเมืองหลวงนะครับ แต่ว่าต้องบอกคุณผู้ชมนะครับว่าค่าครองชีพสูง แต่เขาก็มีรายได้สูง ไม่ใช่ว่าค่าครองชีพสูงแล้วเขามีรายได้ต่ำดีที่สุดเลยนี่นะสำหรับคนไทยเนี่ย มีรายได้แบบคนญี่ปุ่นหรือคนอเมริกาคนเยอรมันอะไรเงี้ยแต่มีรายจ่ายแบบเมืองไทย แต่ปัญหาที่เรามีอยู่ปัญหานี้เรามีรายได้แบบเมืองไทยแต่มีรายได้รายจ่ายแบบแบบต่างประเทศเนี่ยมันก็เลยทำให้ ไม่ค่อยจะพอใช้พอกิน นะแต่นี่ก็เป็นการเทียบเคียงนะเขาก็มีวิธีการไปสำรวจอะไรต่อมีอะไรแหละ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งเอออันนี้หลังจากที่ยักแย่ยักยันกันมานี่ตกลงเขาไปจ่ายแล้วนะ True วันนี้เขาไปจ่ายเงิน เจ็ดเท่าไหร่ล่ะที่เขาจ่ายงวดแรกเนี่ยนะ แปดพัน กับสี่สิบล้านบาทพร้อมกันนั้นเนี่ยเขาเอาหนังสือค้ำประกันค้ำประกันเงินกู้นะโลนการันตีจากธนาคารที่ออกให้เนี่ยสำหรับเงินที่เหลือที่จะต้องจ่ายเนี่ยนะอีกประมาณเท่าไหร่ล่ะ เจ็ดหมื่นสามพัน ล้านนะคือตัวเงินสดที่จ่ายเนี่ย แปดหมื่นหกพัน แต่เขาจะเอามาจากไหนไม่ต้องไปสนใจนะ แล้วก็แบงก์การันตีเนี่ยวงเงิน เจ็ดหมื่นสามพัน ที่มันจะต้องจ่ายในอนาคตปีสองปีข้างหน้าเนี่ยแต่อีกเจ้าหนึ่งนี่ยังไม่มา ก็คือแจ๊สซึ่งผมไม่รู้ตอนนี้ว่าเขาจะจ่ายไม่จ่ายเพราะวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนี้ก็จะรู้ สุดท้ายคือเรื่องหนี้ครัวเรือนนะผมเข้าใจว่าการที่มีคนมาคอมเมนต์เกี่ยวกับเรื่องหนี้ของหนี้ภาคครัวเรือนเนี่ยซึ่งขณะนี้ก็เอาว่าตัวเลขกลมๆก็ประมาณสักร้อยละแปดสิบ แปดสิบเอ็ดเมื่อเทียบกับ จี ดี พี เนี่ย ทางกระทรวงการคลังเขาก็เดือดร้อน เขาก็พยายามอธิบายว่าไอ้ที่มันเพิ่มขึ้นเนี่ย ขณะนี้ยอดหนี้ครัวเรือนเนี่ยมันสิบล้านแปดแสนสี่หมื่นล้านบาทเนี่ย คิดเป็นประมาณ แปดสิบจุดแปด ของ ของ จี ดี พี เนี่ยเขาบอกที่มันขยายตัวจริงๆเนี่ยนะมันมาจากสองเหตุการณ์ใหญ่ หนึ่งอุทกภัยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ สองนโยบายรถคันแรกปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ไอ้สองตัวเนี้ยมันทำให้หนี้ครัวเรือนสิ้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เนี่ย ที่มี เจ็ดจุดสี่แปด ล้านล้านบาทเนี่ยกลายมาเป็น เก้าจุดแปดห้า ล้านล้านบาทคือปีเดียวเพิ่มขึ้นสองล้านล้านบาทเลยจากร้อยละหกสิบหกของ จี ดี พี มาเป็นร้อยละเจ็ดสิบหกขึ้นมา สิบเปอร์เซ็นต์ เลยแต่ในระยะหลังเนี่ยอัตราการเพิ่มมันลดลง แล้วที่เขาบอกว่าถ้าเกิดไปหักรายการที่มันมีอะไรต่อมีอะไรออกไปแล้วเนี่ย สินเชื่อที่มีหลักทรัพย์ค้ำเป็นบ้านเป็นอะไรต่ออะไรพวกนี้ออกไปแล้วเนี่ยไม่เกี่ยวกับที่เอาเงินไปทำธุรกิจเนี่ยถ้าคิดจริงๆแล้ว จี ดี พี มันแค่ร้อยละหกสิบหกไอ้โทษหนี้ครัวเรือนแค่ร้อยละหกสิบหกของ จี ดี พี ซึ่งก็ต้องถือว่าไม่มากถ้าเทียบกับมาเลเซียแปดสิบแปดเอ่อสิงคโปร์เจ็ดสิบห้าอะไรพวกนี้นะรวมแต่ถ้าเกิดเป็นประเทศที่รวยๆนี่หนี้ครัวเรือนเมื่อเทียบกับเทียบกับ จี ดี พี นี่สูงนะ แต่อย่างอย่างที่ว่าเนี่ยเพราะมันมีคนคอมเมนต์ไงว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าคุณปล่อยจะไปกระตุ้นเศรษฐกิจนี่มันจะทำให้ก่อให้เกิดหนี้สินเพิ่มขึ้นทางกระทรวงการคลังเขาก็เดือดร้อนเขาต้องมาอธิบายว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับอ่ะเนี่ยผมวันนี้ผมสบายๆนะเพราะผมเตรียมคำถามเอาไว้ช่วงที่สองช่วงที่สามเยอะนะจะได้คุยกันให้เพลิดเพลินแต่ในระหว่างที่คุณผู้ชมชมรายการอยู่นะอย่าลืมนะถ้าต้องการหนังสือ เรื่องเรื่องเล่าจากมหากาพย์มหาภารตะสี่เล่มจบครบบริบูรณ์มูลค่า สามพัน บาท ท่านส่ง เอส เอ็ม เอส มาในระหว่างที่ชมรายการสดนะครับ ชื่อ นามสกุล สแลช จังหวัดที่ท่านชม ไม่ต้องเขียนอย่างอื่นมา แล้วหลังจากผมเลือกว่าใครได้จะมีเจ้าหน้าที่จากนาวยี่สิบหกเนี่ยโทรศัพท์ไปหาท่าน แล้วก็ถามที่อยู่ท่านแล้วผมก็จะจัดส่งไปให้ ช่วงหน้า Special Money Go Round คำถามความเห็น น่าสนใจ แต่ว่าตอนนี้พักสักครู่ครับ
สนับสนุนโดยเครื่องดื่ม เอ็ม Strong สดชื่นขั้นเทพ ยูโรเค้กอร่อยทุกที่ทุกเวลา
เข้าช่วงที่สองของ Money Go Round ถ้าเป็นวันศุกร์เนี่ยเป็น Special Money Go Round มัน special ยังไงมันก็เกิดจากคุณผู้ชมนี่แหละส่ง เอส เอ็ม เอส ที่เป็นคำถามที่เป็นความเห็นมาให้ผมแต่ไม่ใช่วันนี้นะจันทร์อังคารพุธพฤหัสแล้วผมจะรวบรวมมาตอบวันศุกร์ทีเดียวนะก็เรียกว่าใส่กันเต็มพิกัดกันแล้วกันนะส่วนคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่อย่าลืมนะครับมาเลยนะเป็นหนึ่งในหลายๆคนที่ส่ง เอส เอ็ม เอส มาแล้วเป็นผู้โชคดีก็รับหนังสือเรื่องเล่าจากมหากาพย์มหาภารตะสี่เล่มจบครบบริบูรณ์ชุดนี้มูลค่าราคา สามพัน บาทฟรี ไม่มีจะต้องมาชิงชงชิงโชคอะไรแต่ส่ง เอส เอ็ม เอส มาอ้าวเริ่มคำถาม คำถามแรกที่จริงไม่ใช่คำถามเป็นความเห็น บอกว่าดีใจจังค่ะ เย็นนี้ได้ชมรายการนี้หลังย้ายเวลามาห้าโมงครึ่งไม่ได้ชมเลย เพราะเป็นเวลาเดินทาง มีโอกาสจะย้ายไปตอนทุ่มสิบห้าเหมือนเดิมหรือไม่คะ ไม่มีโอกาสเลยค่ะ ในฐานะขี้ข้าเขาเนี่ย นายเขาสั่งให้ไปทำก็ต้องทำ คือไม่งั้นเขาก็ไล่ออก นะจะมาอิดเอื้อนว่าจะเอาเวลานั้นเวลาเนี่ยชีวิต ในการเป็นลูกจ้างขี้ข้าอาชีพผมไม่มีสิทธิ์เลือกเลยเลือกได้อย่างเดียวกูไม่ทำกับมึงเลิกกันเนี่ยแต่ที่เหลือเลือกไม่ได้มันจะให้เราไปทำเวลาไหนมันจะให้เราทำสดทำเทปอะไรเงี้ยเราต้องทำต้อง กวีกว่าตะเกียกตะกายมาให้ทำรถจะตรงรถจะติดก็ต้องขี่มอเตอร์ไซค์มา เริ่มฟังอาจารย์จากรายการวิทยุประมาณปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด อีกคนหนึ่งนะตอนนี้อายุมากไม่มีกิจกรรมอะไรที่ต้องอยากได้ใครดีอันนี้แล้ว การที่เลื่อนเวลาเร็วขึ้นก็ดี มีผลพลอยได้ ดูอาจารย์ไปก็นั่งแช่เท้าน้ำร้อนไป <laughs> แหมน่าจะออนเซ็นเลยพี่ ดูไปก็แก้ผ้าไปดีกว่าผมว่านะเออแต่ไม่เลวนะพี่เขาแช่น้ำร้อน คุณผู้ชมก็ไม่เห็นหรอกเดี๋ยวผมใช้มันเอาอ่างน้ำร้อนเนี่ย อ่างใส่น้ำอุ่นเนี่ยมาไว้ข้างล่างไม่ได้แช่เท้าไประหว่างจัดรายการบ้างแข่งกับพี่เขา โอ้แต่นี่บ่นมากเลยอาจารย์ครับตั้งแต่เปลี่ยนรายการเวลามาเวลาอัปโหลดขึ้น YouTube ขึ้นเป็นชื่อตอนไม่มีชื่อรายการทำให้คนหาคลิปยากอยากให้ทำเป็น playlist อะไรออกชื่ออะไรเงี้ยคือพี่พูดมาผมไม่รู้เรื่องสักอย่างเลย YouTube ยูเติบอะไรเนี่ยผมไม่รู้จัก นะเพลง playlist อะไรไม่รู้จักอ่ะ ทีมงานไปทำผมไม่รู้เรื่องนะ ไอ้พวกอะไรที่ไปดูย้อนลงย้อนหลังเนี่ยผมไม่รู้เรื่องด้วยละเขาจะทำอะไรแบบไหนไปแก้ไขบนหน้าจอ website ของกรุงเทพธุรกิจหรือ นาวทีวี ดอท คอม อะไรเนี่ยไปแก้กันแล้วกัน อยากทราบว่าเดือนมีนาคมจะเกิดอะไรร้ายแรงหรือครับ ผมเข้าใจว่าดาวหางจะพุ่งชนโลกนะครับ ใครมันจะไปรู้ล่ะพี่ มันจะมีอะไรร้ายแรงไปกว่าที่มันเป็นอยู่เหรอ แค่นี้มันก็แย่พออยู่แล้วพี่ยังนึกฝันว่าจะไอ้นี่เป็นเรื่องหมอดงหมอดูแล้วผมไม่รู้เรื่องนะ แต่ถ้าเกิดนึกถึงว่าโลกแตกก็มีอย่างเดียวอะดาวเคราะห์น้อยพุ่งชนโลก แล้วเราก็จบข่าวกัน ต่างคนต่างไปสวงสวรรค์กันไม่รู้เรื่องละ เศรษฐกิจตกต่ำอีกนานไหมครับ ไม่มีเงินจะส่งลูกเรียนหนังสือแล้วอ้าวก็เอาลูกออกจากโรงเรียนเลยครับอย่างนี้ <laughs> ผมไม่เห็นทางแก้ไม่จริงหรอกพี่เขาก็บ่นๆมาอย่างนั้นแหละ ถามว่านานไหม มันซึมกระทือพี่ เศรษฐกิจเศรษฐกิจมันซึมกระทือ มันไม่หือไม่อือ มันอ้อแออ้อแออ้อแอเติบโตร้อยละสามนี่ มันก็เงินมันไม่สะพัด คือผมไม่โทษใครนะ จะเป็น ตอนนี้เป็นรัฐบาลไหนมันก็เป็นอย่างนี้แหละไม่ต้องไปโทษไม่ต้องไปโทษประยุทธ์ไม่ต้องไปโทษทักษิณไม่ต้องไปโทษใครไงโทษเรานั่นแหละ จริงๆมันไม่คือมันเกี่ยวนิดหน่อยแต่มันไม่มากอะความเป็นไปของเศรษฐกิจโลกนี่มันกดทับมันยิ่งกับพระราหูอีกคุณ ยิ่งกับดาวมฤตยูอีก หนูทำงานได้เงินเดือนเดือนละหนึ่งหมื่นบาท จะซื้อบ้านจะผ่อนบ้านได้เท่าไหร่คะคือพี่ ถ้าเงินเดือนอย่างนี้อย่าเลยพี่เช่าบ้านอยู่อย่างเก่าดีกว่าพี่ เงินเดือนหนึ่งหมื่นบาทฮะมันจะไปมันจะไปผ่อนบงผ่อนบ้านไม่ไหวต้องเช่าบ้าน คือจริงๆเนี่ยผมพูดแบบแบบแบบปรมัตถ์เลยนะ บ้านที่เราอยู่เนี่ย ไม่ว่าเราจะเป็นเจ้าของหรือเราเช่าเนี่ยมันก็เหมือนกันนะคุณ เมื่อก่อนเนี่ยผมอยากมีบ้านเป็นของตัวเองกลัวเขาจะมาไล่เราไปใช่ไหม แต่ถ้าเกิดเดี๋ยวนี้ถ้าเราอยู่บ้านที่เป็นบ้านเช่านะ แล้วเจ้าของกับเราก็อัธยาศัยดีต่อกันเราก็ใช้อยู่เนี่ยเราก็ไม่ต้องลงลงเงินเป็นก้อน แต่สมัยก่อนเนี่ยอย่างว่าแหละเช่าบ้านอยู่มันโดนไล่อะไรเงี้ยนะไม่มีที่จะคุ้มกะลาหัวอะไรประมาณนี้แต่เดี๋ยวนี้หาบ้านเช่าง่าย แต่ราคามันถูกใจไหมแต่ถ้าเกิดจะแต่เงินเดือนหนึ่งหมื่นเนี่ยผมว่าไม่ต้องคิดเรื่องบ้านนะ นี่ก็คำถามประหลาดอาจารย์คะ เดือนหน้าราคาน้ำมันจะขึ้นไหมพรุ่งนี้ก็ขึ้นแล้วจะไปบ้านที่ต่างจังหวัด กูจะบ้าตาย บ้านพี่อยู่ไหน ทำงานเชียงรายไปบ้านที่เบตงไง ขับรถไปต่างจังหวัด น้ำมันที่ใช้เนี่ยจากระดับราคาเนี่ยถึงมันจะขึ้นเนี่ยมันไม่มีมันไม่ได้มันไม่ได้มีผลทำให้พี่ไปต่างจังหวัดไปเยี่ยมญาติไม่ได้หรอก ถ้าขาดเกินมันมากเนี่ยมาเอาเงินที่ผมเลย จะได้ไม่ต้องห่วง คือคุณกลับไปบ้านไปต่างจังหวัดเถอะ นะสมมติตอนนี้ราคาน้ำมันอย่างเมื่อพรุ่งนี้จะเกิดขึ้นเนี่ยยี่สิบสองบาทยี่สิบสามบาทต่อลิตรเนี่ยถ้ามันขึ้นไปสักยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าอย่างเงี้ยเกินมาอีกนิดละสองบาทเนี่ยเราใช้ประมาณสักคูณเป็นตัวเงินแล้วมันไม่มากอ่ะอย่าเอามาเป็นเรื่องเป็นกังวลเลยนะ ไปเยี่ยมญาติเถอะนะเนี่ยแล้วเดือนหน้าเทศกาลสงกรานต์ด้วย มันต้องกลับอยู่แล้วล่ะยังไงก็ต้องกลับนะบางต้นเดือนเชงเม้งกลางเดือนสงกรานต์ใช่ไหมเพราะฉะนั้น ไม่ต้องไปสนใจหรอกราคาน้ำมันตอนนี้ถือว่าถูกอยู่แล้ว นะ โอเคนะ เข้าใจตรงกันนะ ช่วงหน้าว่ากันต่อ <laughs> โอ้ย เอส เอ็ม เอส มาบานเลย คุณคิดว่าคุณจะได้เลยนะ <laughs> คนคน เอส เอ็ม เอส มาเยอะนะแต่ก็มาเถอะผมพูดเล่นนะนะฮะผมก็ชอบอะจะได้รู้ว่าหนึ่งท่านดูโทรทัศน์จากที่ไหนแล้วท่านก็เปิดเผยตัวตนท่านเพราะท่านท่านใช้ชื่อจริงนามสกุลจริงนะรายการอื่นนี่เขาอาจจะเป็นชื่อฟงชื่อแฝงนะของผมชื่อจริงนามสกุลจริงถ้าชื่อที่ท่านให้มา แล้วผมเลือกท่านโทรไปแล้วไม่มีชื่อนี้ผมไม่ให้นะครับผมบอกก่อน เพราะถือว่าไม่ทุไม่สุจริตกันไม่จริงใจกันไม่ซินเซียกัน งั้นมันแน่นอนต้องชื่อจริงนามสกุลจริงเท่านั้นถ้าไม่มีในนี้ผมส่งไปไม่ได้ อ่ะ สิบ ว่ากันต่อไปช่วงหน้านะแต่ว่าตอนนี้พักสักครู่ครับ
สนับสนุนโดยไทยประกันชีวิต คั่วกลิ้งปลาแมคเคอเรลจากสามแม่ครัว ท่อ พี วี ซี ท่อน้ำไทยคุณภาพคุ้มราคา
เข้าช่วงสุดท้ายของ Money Go Round วันศุกร์ซึ่งเป็น Special Money Go Round ขอบพระคุณคุณผู้ชมนะครับที่ส่ง เอส เอ็ม เอส มาเพื่อ หวังว่าจะได้หนังสือเรื่องเล่าจากมหากาพย์มหาภารตะอ่ะเราไปกันต่อเรื่องคำถาม ท่านนี้ถามถามเป็นภาษาอังกฤษมาบอกว่า Chinese export crash twenty-five percent Thai economy is dead แล้วก็ถามผมว่า agree พี่เห็นด้วยไหม ผมไม่เห็นด้วยครับ คือเศรษฐกิจจีนการส่งออกจะลดลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือว่าแต่ว่าเศรษฐกิจไทยไม่ตายครับ มัน พงาบพงาบ มันกำลังแทกเหงือกอยู่เหมือนปลาหมออ่ะ มันแห้งมากตอนนี้มันกำลังแทกเหงือก ไปหาน้ำอยู่ไม่ตายไม่ตายแต่ไม่โต อาจารย์ครับมีเงินห้าหมื่นบาทซื้อหุ้นได้ไหม ซื้อได้ดิไม่ซื้อไม่ได้ใครห้ามแต่ซื้อแล้วเจ๊งหรือกำไรอีกเรื่องนะ แล้วซื้อทองกับสลากออมสินแบบไหนดีกว่ากันแล้วแต่นิสัยถ้านิสัยไม่ชอบเสี่ยงก็ซื้อสลากออมสินครบสามปีก็ไปคืนเงินต้นระหว่างทางก็ไปลุ้น ลุ้นว่าจะถูกรางวัลไหม แต่ถ้าหุ้นถ้าซื้อทองก็เหมือนกันซื้อทองตอนนี้มันขึ้นมาเยอะแล้วนะอาจจะต้องอาจจะต้องพิจารณาให้ดีนะคือจะซื้อหุ้นซื้อทองซื้อสลากออมสินเนี่ยก็สุดแท้แต่ชอบนะครับ แหม ชอบดูช่องนาวยี่สิบหกครับคุณภาพทุกรายการโกหก โกหก ไม่จริง ไม่ทุกรายการหรอกผมรับรองได้ผมว่าดูไม่ทุกรายการ เออโกหก ไม่พูดด้วยละ ช่วยถามทางช่องหน่อยครับ ทำไมถอดรายการวิเคราะห์หุ้นออกหมด ผมไม่ใช่ผู้บริหารนะครับ ผมจะไปรู้ได้ไงครับว่า มันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรแต่ผมเข้าใจอย่างนี้นะครับว่าช่องนาวยี่สิบหกเนี่ยมันเป็นช่องวาไรตี้ มันไม่ใช่ช่องเฉพาะ นะมันไม่ใช่เคเบิลทีวีเป็นรายการเกี่ยวกับเศรษฐกิจเป็นหุ้นอย่างเดียวเขาก็มีหลากหลายรายการเกี่ยวกับหุ้นก็มีในวันจันทร์นะใช่ไหมคู่หูนักลงทุนเป็นรายการสดด้วยแต่มันก็คงมีอะไรผสมผสานกันแหละคืออันนี้ต้องไปถามคนอื่นโอ้วันนี้มีแต่รายละเอียดอย่างนี้เลยช่องนาวยี่สิบหกจัดเสื้อผ้าให้อาจารย์ใส่ชุดนี้ทุก เลวกว่านั้นอีก มันไม่จัดให้ผมเลย ผมต้องซื้อเสื้อผ้าเองไม่มี ก็ผมก็มีแค่นี้ผมก็ใส่ไปทำงานเป็นปกติชีวิตอย่างเงี้ยคุณใช้ผมไปเอาเสื้อผ้าสวยๆมาจากไหนเล่าผมไม่มีทุนไปลงขนาดนั้นหรอกผมก็เสื้อเชิ้ตกางเกงธรรมดานี่แหละไอ้ส่วนไอ้สายคาดเนี่ยมันบังคับให้ผมใส่ผมไม่ได้อยากใส่หรอก นี่นี่ว้าวกันซื่อๆแบบนี้นะผมเป็นคนตรงไปตรงมาไม่มีคอสตรงคอสตูมอะไรทั้งนั้นนะเสื้อผ้าผมใส่ในชีวิตประจำวันปกติอย่างนี้แหละแต่ว่าจะเน้นเด็ดพักหลังคนบอกว่าสีมันไม่ค่อยสดต่อไปผมจะใส่สีสดๆดีไม่ดีวันๆใส่เสื้อสีแดงมาจัดรายการเลย ไอ้มันแบบว่าแดงแจ๋งั้นเลยเหรอมันไม่ใช่ผมไม่ใช่รายการแฟชั่นแบบนั้น ชอบรายการอาจารย์สรุปเรื่องเศรษฐกิจแบบโดนใจเข้าใจง่ายเอออันนี้จริงนะ คือมันเป็นความสามารถเฉพาะตัวของผมจริงๆ โอ้โหในห้องส่งบอกฮีจริง หาแบบผมไม่ใช่ง่ายๆผมจะบอกให้ ถ้าเรื่องเศรษฐกิจเรื่องการเงินเรื่องการลงทุนทำรายการโทรทัศน์เนี่ยว่ากันสดๆแบบนี้กินผมยาก นั่งนับแล้วทั้งประเทศไทยมีเกินห้าคนหรือเปล่ายังไม่รู้เลย พูดก็พูดเถอะนี่ไม่ได้พูดนี่จริงๆนะนี่ถ้าเกิดผมไม่รักใคร่ชอบพอกับผู้บริหารของนาวยี่สิบหกเนี่ยผมไม่มาทำหรอก แล้วเขาก็จ่ายเงินดีด้วย สำคัญตรงนั้น ไปขอกู้แบงก์ออมสินในต่างจังหวัด แต่เดินเงื่อนไขให้ฝากเงินก่อนถึงจะกู้ได้ถ้าเราไม่มีเงินฝากรัฐบาลสามารถช่วยเหลือได้ทางไหนบ้างคะถึงจะกู้เงินได้บ้าง ไม่ได้เลยค่ะ คือผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันคือคนที่เขาจะไปกู้เงินเนี่ยคือเขาไม่คงไม่มีเงินเหลือแล้วอะ ไอ้นี่ก็ต้องแบบว่าสร้างนิสัยการออมมาใส่มาเอาเงินมาฝากก่อนดูนิสัยกันหกเดือนแปดเดือนไอ้คนที่จะขอกู้ตายไปก่อน ผมว่านะ ดีที่สุดเนี่ยกู้พี่กู้น้อง ชักดาบง่าย จริงๆไอ้วะไอ้อย่างเงี้ยผมเห็นมาเยอะแล้วพอไปถึงแบงค์แบงค์บอกว่าเงินกู้หมดหลักทรัพย์ไม่พอไม่มีเงินฝากเลยบัญชีไม่เดินคือมันจะออกแนวว่าคนอยากกู้ไม่ได้กู้ ไอ้คนไม่อยากกู้เนี่ยถึงจะได้กู้ อนุสนจากที่ผมคุยเรื่องสถาบันคุ้มครองเงินฝากซึ่งตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดสิงหาคมที่จะถึงเนี่ย จะค้ำประกันเหลือแค่ค้ำประกันเงินฝากเหลือแค่หนึ่งล้านบาทต่อหนึ่งบัญชีต่อสถาบันการเงินคุณพี่คนนี้เขาบอกว่า น้อยไป ควรจะเป็นห้าล้านบาทต่อบัญชี คน เกษียณต้องพึ่งดอกเบี้ย ผมว่าไม่เกี่ยวนะครับเขายังจ่ายดอกเบี้ยนะครับไอ้ที่คุณควรกลัวควรกลัวว่าไอ้เงินต้นคุณจะไม่มี ไม่ใช่ไปกลัวเรื่อง เรื่องเรื่องเรื่องดอกเบี้ยตอนนี้ดอกเบี้ยต่ำอยู่แล้วด้วยนะครับคือก็ถ้าเกิดมีห้าล้านก็กระจายไปห้าแบงก์กันละกันนั่นน่ะสบายๆนะครับอาจจะเป็นเงินฝากก้อนไม่ใหญ่ดอกเบี้ยอาจจะต่ำกว่าเขานิดหน่อยแต่ก็โอเคมันไม่มีความเสี่ยง เอาละครับวันนี้คิดว่าสมน้ำสมเนื้อสมราคากับ Special Money Go Round แล้วก็ขอบพระคุณ เอส เอ็ม เอส ที่โอ้โหถาโถมเข้ามาเลยเลือกยากแล้ววันจันทร์มาเฉลยว่าใครได้แต่ตอนนี้ไปดูตลาดหุ้น สปริงกลับมาเด้งกลับมา หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบสามจุดสี่หนึ่ง จุดจุดสี่หนึ่งจุดบวก สิบสี่จุดสามห้าจุดหนึ่ง จุดมันจุดเยอะจังวะ มูลค่าการซื้อขายประมาณเกือบเกือบห้าหมื่นล้านอ้าวดูสี่กลุ่มผู้ลงทุนใครเป็นใคร เนี่ยแหละก็แบ่งคู่จับคู่กันเห็นไหมคู่บนคู่ล่างเห็นไหมไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องบอกละเขาท่านอ่านเองได้ หุ้นซื้อขายมากห้าอันดับแรกมีอะไรน่าสนใจ True ลงมาสิบห้าสตางค์แจ๊สขึ้นไปสี่สตางค์แอดวานลงมาห้าสิบตังค์บ้านปูลงมาโอ้โหบ้านปูลงเยอะเว้ยปตทสองร้อยแปดสิบเอ็ดก็กระจายกระจายกันไปอ้าว วันนี้ Money Go Round ผมกับทีมงาน นาวยี่สิบหก คงต้องลาคุณผู้ชมไปด้วยเวลาเท่านี้วันจันทร์เจอกันสวัสดีครับ